10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ตั้งขึ้นเป็นคณะที่ 11 เป็นคณะที่เป็นส่วนงานภายใน ตั้งโดยสภามหาวิทยาลัย บริหารงานโดยเงินรายได้เป็นหลัก ริเริ่มก่อตั้งโดย รองศาสตราจารย์ นายแพทย์ป่วน สุทธิพินิจธรรม การรับนักศึกษารุ่นที่ 1 รับจำนวน 64 คน เป็นการรับโดยการสร้างความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบล และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โดยการรับนักศึกษาเป็นการแก้ไขปัญหาความขาดแคลน และเพื่อผลิตพยาบาลให้กับโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัย โครงการลูกฮักลูกแพง เป็นโครงการที่คณะได้เริ่มดำเนินการในปีแรก ด้วยแนวคิดที่ต้องการให้ชุมชนเป็นฐานในการเรียนการสอน เพื่อหล่อหลอมให้นักศึกษามีอัตลักษณ์ตามที่ได้กำหนดในหลักสูตร คือ มีจิตสำนึกต่อถิ่นเกิด มีความเป็นผู้นำในการทำงานกับชุมชน และมีจิตอาสา ซึ่งเป็นโครงการที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตามลำดับ การรับนักศึกษาในรุ่นต่อมา ได้มีการรับนักศึกษาในจำนวนลดลง เพื่อรักษาคุณภาพ และเป็นไปตามข้อกำหนดของสภาการพยาบาล เพื่อส่งผลให้คณะได้รับการรับรองอย่างต่อเนื่อง และมีกิจกรรมบูรณาการเพื่อการหล่อหลอมและพัฒนานักศึกษา ด้วยกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมบริการวิชาการ ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม คณะมีการดำเนินกิจกรรมทั้งภายในระดับคณะ ร่วมกับมหาวิทยาลัย รวมไปถึงการให้บริการวิชาการสู่ชุมชน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์คณะอย่างต่อเนื่อง คณะพยาบาลศาสตร์ สร้างความร่วมมือกับองค์กรภาคส่วนต่างๆ โดยคณะได้สร้างเครือข่ายการเรียนการสอน ทั้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และสถาบันการศึกษาใกล้เคียง มีการสร้างความร่วมมือในการพัฒนาแหล่งฝึกภาคปฏิบัติ ได้แก่ การรับนักศึกษาในโครงการผลิตบัณฑิตพยาบาลสู่ชุมชน ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เครือข่ายบริการสุขภาพ การสร้างเครือข่ายสถาบันการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดศรีสะเกษ ในปีงบประมาณ 2558 คณะพยาบาลศาสตร์ ได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตร ผู้ดูแลผู้สูงอายุ เพื่อร่วมสร้างคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ รวมไปถึง พัฒนาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล เพื่อตอบสนองนโยบาย การพัฒนาระบบสุขภาพในภาวะที่มีความขาดแคลนพยาบาล และสนับสนุนการดูแลสุขภาพผู้ป่วยเรื้อรัง และผู้สูงอายุที่บ้าน คณะได้เข้าร่วมการผลิตพยาบาลเพิ่มของสภาการพยาบาล ปีการศึกษาละ 40 คน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2557 ถึงปีการศึกษา 2560 ในด้านการประกันคุณภาพการศึกษา คณะพยาบาลศาสตร์ ได้ให้ความสำคัญและมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การบริหารกรอบอัตรากำลัง และการบริหารงบประมาณของคณะพยาบาลศาสตร์ ซึ่งเป็นคณะที่เป็นส่วนงานภายในได้เคร่งครัด ตามกรอบระเบียบและจัดสรรงบประมาณพัฒนา ทั้งด้านการเรียนการสอน การวิจัย การพัฒนาหลักสูตร และการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม การเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน โดยคณะได้ดำเนินการแลกเปลี่ยน สนับสนุนคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ทั้งด้านภาษาและด้านวัฒนธรรม ผลการดำเนินงานที่ต้องเร่งพัฒนา 1. ผลการสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ การจัดให้มีอาจารย์ที่เพียงพอ โดยเฉพาะสาขาที่ขาดแคลน คือ สาขาการพยาบาลสูติศาสตร์ การพยาบาลเด็ก และการพยาบาลผู้สูงอายุ 2. การเตรียมพร้อมให้ได้รับการรับรอง 4 ปี ในปีการศึกษา 2560 เพื่อสร้างโอกาสในการเปิดหลักสูตรในระดับปริญญาโท 3. ด้านบุคลากร การพัฒนาอาจารย์ให้มีคุณวุฒิในระดับปริญญาเอกทางการพยาบาล และการพัฒนาอาจารย์ให้มีความพร้อมในการเข้าสู่ตำแหน่งวิชาการ การพัฒนาสมรรถนะด้านการบริหารสำหรับอาจารย์ การพัฒนาสมรรถนะบุคลากรสายสนับสนุน การพัฒนาทักษะการสอนตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิ และการพัฒนาทักษะศตวรรษที่ 21 4. การเร่งรัดผลงานทางวิชาการ การวิจัย และการพัฒนาด้านภาษา